ดีจ้า เข้าทั้งธูปเข้าทั้งเลขสูตรนะจ๊ะ
29
สวัสดีจ้า เน่เน่เน่เดี๋ยวเลี้ยงไม่ทันเลยมือสั่นใครอยากเป็นเศรษฐี <laughs> ชนะเซชนะเซ ที่รัก5 ใบ5 ใบ
เดี๋ยว
5 ใบ
พอ29ออกนี่แบบว่า กรี๊ดแบบลั่นบ้านมากเลย
อะ4 ใบ
อ่ะ
อะ4 ใบ
อ่ะ
อะ4 ใบ
อ่ะ
โอ้ยมือเขียน
29
4 ใบ
29
โอ้โหอาจารย์เดี๋ยว
โอ้ยโชว์มากไม่ได้อาจารย์โชว์มากไม่ได้
อ๋อโชว์มากไม่ได้เหรอคะ
เดี๋ยวผิดกฎเดี๋ยวผิดกฎ
โอ้ยอีกเล็กๆน้อยๆอีกใครอยากเป็นเศรษฐี
ชลสีชลสี
ยินดีด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐ
ชลสีชลีสี
ชนะเซชนะเซ กินให้เสียงหลงเสียงไหลไปเลยที่รักสวัสดีที่รักใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่จ๋านะคะ จ้าจ้าสวัสดีค่ะที่รักค่ะ มาจ้ามาจ้ามาจ้า วู้ วู้ใครอยากโชว์ลอตเตอรี่นี่โทรศัพท์เข้านี่ไม่ขาดสายนะคะวันนี้ขออภัยไม่ได้รับหลายทุกคนทุกท่านเลยวันนี้ถือเคล็ดนะคะ เข้าทั้งเลขธูปแล้วก็เข้าทั้งเลขสูตรนะจ๊ะเลขสูตรเข้าสูตรที่4ตัวที่วงให้เป็นตัวแรกสีแดงค่ะ29ระวังกระดกเป็น62เลขทูบ1 2 9เป็นอะไรที่ชื่นใจนะที่รักนะคะ เดี๋ยวเข้าเฟซเข้าเพจตัวเองนิดนึงนะคะพี่จ๋า ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชลสีชลสี
โทรศัพท์เข้าไม่โทรศัพท์เข้าไม่ขาดสายนะคะ เข้าไม่ขาดสาย นะคะ
ใจหาย
สวัสดีที่รัก มาละจ้า มาแสดงความยินดีกับทุกคนจ้า
เอาไป
ได้ไหน ว่าไงกันบ้างจ้า ได้ลอตเตอรี่กันไหมจ้า ลอตเตอรี่29เนี่ยบอกตั้งแต่เลขชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4จำได้ไหมจ๊ะ
ใช่
มี29แล้วเลขธูปก็ยังมาตอกย้ำจ้า
ที่สำคัญเลขแดงๆของอาจารย์ชัด
3 ตัวแดงอาจารย์ชัด429จ้า วู้ ใครอยากเป็นเศรษฐี ชนะสิชนะสิ ที่รักเดี๋ยวอาจารย์เคจะโอนเงินอันนี้เป็นส่วนตัวตัวเองก่อนนะคะอาจารย์เคสัญญากับพ่อปู่ศรีสุโธไว้จะโอนบัญชีกลางคำชะโนดว่างวดนี้ไม่รู้ว่าปู่ชอบ3ตัวแล้วก็ถวาย10,000หรือปู่ชอบ2ตัวแล้วก็ถวาย 5,000 ปู่บอกงวดนี้ไม่เอามากลูก ขอ2ตัวถวาย 5,000 กรี๊ดจนไม่มีเสียงอะจีรัก กรี๊ดกันจนไม่มีเสียงนะก่อนไลฟ์สดนะ ใช่ไหมจ๊ะใครจำได้ไหนเอาเลขสูตรของ29อยู่ที่อะไรอยู่ที่ชุดที่เท่าไหร่ใครจำได้บ้าง ไหนขอแฟนพันธ์แท้หน่อย โอ้เสียงมาชัดนะฮะ เสียงดังมาชัดค่ะนะ ว้าย วีดวิว ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์เคนะคะเมื่อวานนี้นะคะอย่างน้อยต้องมี
20,000 ยัง
15,000 10,000
20,000 คน
20,000ใช่ไหม
เพราะเริ่มที่129
อ๋อเราเริ่มที่129เลยใช่ไหม
ใช่ 20,000 คนต้องถูกแน่ๆนอน
โอ้โหที่รักดีใจด้วยนะจ๊ะ ได้อะไรกันมั่งแล้ว <laughs> อาจารย์เคพูดอะไรมากไม่ได้ สวัสดีที่รัก <laughs> ยินดีด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า แอร์ให้เย็นแค่ไหนก็เปิดมาเย็นตอนนี้นะคะ คนเหงื่อพลักเลยเนี่ย เหมือนรอบที่แล้วเลยค่ะที่รักนะคะ โอ้ยยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋า นะคะ ยินดีด้วยใช่จ้ะยอดทำบุญเมื่อวานนี้นะคะมี17พี่เขาจำได้
อ่ะเดี๋ยว ฉันเป็นเศรษฐี
อาจารย์ถูกลอตเตอรี่กี่ใบคะ
นี่อาจารย์เมื่อวานนี้ทำบุญใช่ไหมทำบุญใช่ไหมเดี๋ยว
ทำบุญ แล้วทุนทำบุญไปกี่หมื่นนะ
ทำบุญเดี๋ยวนะ199คูณ29
เดี๋ยวอาจารย์แค่ขอแชร์เข้าไป
5771
5771
5771
5771เป็นเลขทำบุญใครถูกก็ดีใจด้วยแต่ว่าเลขที่พี่ๆเห็นกันคาสว่างคาตาเลย129 155ใช่ไหม129ใช่ไหมคะที่รักแล้วก็29ในชุดที่อาจารย์แค่ให้ชุดที่4ใครจำได้นะคะชุดที่4เลขสูตรก็เข้าเลขถูกก็เข้า ไม่มีองค์อันอันโออ่างอะไรก็ไม่มี มันเป็นเลขที่มาแรงนะ ที่รักใครจำได้ใครจำได้ ดีใจด้วยจ้ะพี่จ๋าอาจารย์แค่ดีใจด้วยนะคะ โอ้โหหลายคนหลายท่านบอก
นี่ครับ ตอกย้ำความเฮงใน429และ129
อาจารย์
อาจารย์ร้อนไหมอาจารย์ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนไหมร้อน
ใครซื้อลอตเตอรี่ไว้จะแบบร้อนมากตอนนี้ใครถูกหวยนะคะกับอาจารย์เข้นะคะหรือถูกหวยกับอาจารย์เข้เนี่ยไม่ต้องโอนเงินมาทำบุญไม่มีการเรี่ยไรอาจารย์เข้จะปล่อยวัตถุมงคลและทำบุญของอาจารย์เข้นะคะให้พี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำบุญแบบใกล้ๆบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าทำบุญกับพระในบ้านนะที่รักนะ ซื้อกับข้าวซื้ออาหารให้คุณพ่อคุณแม่ก็ทำบุญกับพระในบ้านนะที่รักนะ หรือว่าจะไปทำบุญตามวัดหรือมูลนิธิก็ถือว่าทำบุญกับพระในสถานที่ใกล้เคียงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ใกล้เคียงได้นะคะวันนี้มีแต่คน ไหนที่รักวันนี้อาจารย์เข้ไม่ขออะไรมาก อาจารย์ขาอีกเพจหนึ่งให้พี่ๆพิมพ์ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะสำรองเพจไว้ให้ไหนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดหนึ่งนะคะพี่จ๋านะ ว้าย พิมพ์กันมาดีใจจังเลยค่ะพี่จ๋า ไม่เอาไม่ลองงวดเนี้ย <laughs> แต่ดีใจจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่แน่แน่แน่
ดีใจนะเราได้เหมือนบางคนบอกว่าเราได้เหมือนได้อาจารย์ชัชส์อาจารย์เข้ได้ต่อลมหายใจ เพราะว่ามันบางทีเป็นงวดสุดท้ายมันเป็นแบบโอกาสที่เขาได้ใช้เงินก้อนสุดท้ายใน การลงทุนเสี่ยงเพื่อที่จะให้มีเงินก้อนกลับมา
เดี๋ยวมันติดอยู่ในคอเนี่ย
ถูกไหม
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วกระแสตอบรับคือส่วนใหญ่จะเป็น
กระแสตอบรับจะดีมากแต่ที่อาจารย์แค่ดีใจไม่ใช่อะไรนะที่รักนะ อย่างน้อยเนี่ย ในช่วงยุคนี้เนาะ
การมีโชคมีลาภคือการ
คืออาจารย์แค่จะพูดอย่างนี้ทำไมใช่อาจารย์แค่ชอบร้องไห้ใช่ไหมคะอาจารย์แค่เป็นคนที่รับโทรศัพท์เองเนี่ยอาจารย์แค่เป็นคนที่รับโทรศัพท์เองอยู่ตลอดเวลา นะ เอ๊ะ สัญญาณไม่ดีเหรอคะถูกพัก
สัญญาไม่ค่อยดี
สัญญาณไม่ค่อยดีนะที่รักนะ คืออาจารย์แค่ก็จะได้ยินว่า มีค่า หนูมีค่าน้ำค่าไฟแล้ว ป้ามีค่าชุดนักเรียนให้หลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมารอบใหม่ค่ะ สวัสดีแฟนเพจเพจเก่าและสวัสดีแฟนเพจเพจใหม่นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดเขาปักลิงก์ไว้ให้นะคะขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านนะคะยินดียินดียินดี ที่รักที่รักเห็นไหมที่รักเห็นไหมอันนี้ร่วม35ใบค่ะนะคะร่วม35ใบอาจารย์เข้จะแบ่งเงินที่อาจารย์เข้มีโชคมีลาภสนับสนุนการซื้อ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยนะคะพี่จ๋านะคะอาจารย์ชัดก็ได้ไม่น้อยนะคะเลขหน้าไม่ว่าจะเป็น6 2 9 4 2 9 1 2 9ร่วมแล้ว35ใบพี่จ๋า สวัสดีจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทักทายกันนะคะเรามาทักทายกัน นะคะเรามาทักทายกันใครฟังอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่จ๋าดีใจชโยนะคะ
อ่ะ ปรบมือให้กับ29อาจารย์
ไหน ไหน29สุดปังได้ไหมคะใครได้ลอตเตอรี่29ใครได้เลข29ของอาจารย์เคเข้าทั้งเลขสูตรแล้วก็เข้าทั้งเลขของเลข
3ตัวแดงเลขทูป
ทูบด้วยนะแล้วก็3ตัวแดงด้วยอย่างน้อยนะใครไปซื้อลอตเตอรี่ที่บอกให้ซื้อทิ้งไว้เนี่ย29คุณได้แน่นอนอะ นะ ใครได้บ้างไหนชี้แจงหน่อยเซ ชี้แจงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาแบบน่ารักนะที่รัก <laughs> ยินดียินดียินดี <laughs> วันนี้ดีใจดีใจแทนทุกคนทุกท่านนะคะ
อ่ะ อาจารย์ไขยกกระถางธูปขึ้นหน่อย
นี่จ้า นี่จ้า
129อาจารย์มี
อุ้ย129ก็มีนะ129ก็มาเยอะเลยอาจารย์ถูกลอตเตอรี่35ใบค่ะพี่จ๋าว้ายคุณวชิราได้15ใบค่ะ